สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับคลิปนี้จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดเกี่ยวกับธกส.จ่ายเงินชาวนาครับโอนให้ชาวนา ไร่ละ500ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 10,000 บาท หรือว่าไร่ละ500รอบ2นะครับธกส.มีแผนการโอนนะครับให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 สิ้นสุดโครงการสิ้นสุดวันโอนก็คือ 30 เมษายน 2564 ครับ กลุ่มที่จะได้ช่วงท้ายๆ ของโครงการก็คือกลุ่มที่ ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรมาทีหลังก็จะโอนทีหลัง แต่วันโอนที่จะมีการโอนมาก โอนให้เกษตรกรจำนวนหลายครัวเรือนมากจะอยู่ในช่วง 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ช่วงนี้จะมีการโอนมาก หากว่าใครไม่ได้ในช่วง 25 26 27 28 กุมภา ก็จะเริ่มได้ในเดือนมีนานะครับ ส่วนใหญ่จะได้ในเดือนมีนา ก็อาจจะมีล่วงเลยไปถึงเมษาบ้างในส่วนที่ทางธกส.เขาวางแผนไว้สำหรับ กรณีได้รับข้อมูลการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวจากกระทรวงเกษตรมาทีหลังก็จะโอนได้ถึง 30 เมษายนกลุ่มที่มาทีหลัง ส่วนกลุ่มที่ส่งรายชื่อมาก่อน ทะเบียนส่งทะเบียน ผู้ ส่งรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวมาก่อน ก็โอนก่อน เริ่ม 25 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ ก็สรุปที่จะโอนมากๆเลยโอนจำนวนมากๆและได้รับหลายครัวเรือนมากก็ในช่วง 25 กุมภาพันธ์ 64 นะครับถึง 28 กุมภาพันธ์ ใครไม่ได้รับเงินในช่วง 25 26 27 หรือ 28 ก็ จะได้รับในช่วงเดือนมีนานะครับ และก็ภาคที่จะได้มากนะครับเริ่มภาคเหนือ เนี่ยเริ่ม 25 ครับ เริ่ม 25เนี่ยไม่ได้หมายความว่าวันที่ 25 ได้ทุกจังหวัดนะครับจะมีการเริ่มจ่ายในวันที่ 25 หลายหลายจังหวัด ต่อไปก็ได้วันที่ 26 27 28 ไปเรื่อยๆ บางคนก็จะไปได้ในเดือนมีนานะแต่วันที่ 25 จ่ายเยอะเหมือนกันก็เริ่มภาคเหนือ ในขณะที่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 64 เริ่มภาคอีสานตอนบน เริ่มภาคอีสานตอนบนก็จะได้เยอะในวันที่ 26 ต่อไปก็ได้ 27 28 ได้วัน ในเดือนมีนาต่อไปก็มีเป็นลำดับต่อไปแต่ก็ได้มากสุด ในวันที่ 26 27 เป็นอีสานตอนล่างได้เยอะสุด ในวันที่ 27 นี่ใครที่อยู่ภาคอีสานตอนล่างจะได้เยอะมากได้หลายจำนวนครัวเรือนพร้อมๆกันแต่ใครไม่ได้ 27 ก็ได้ 28 แล้วก็ได้ในเดือนมีนาต่อไปนะ ทีนี้ วันที่28กุมภาเนี่ยเป็นภาค กลาง ภาคกลางเนี่ยหมายถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันตกรวมไปด้วยนะครับ ที่เราเรียกกันภาคตะวันออกภาคตะวันตกเนี่ยที่จริงตามเขตการปกครองเนี่ยเขาไม่เรียกตะวันออกตะวันตกเขาเรียกรวมเป็นภาคกลางหมดเลยรวมทั้งกรุงเทพมหานคร นะ ภาคกลาง28กุมภานะครับ แล้วก็ภาคใต้ก็28กุมภา หมายความว่า28กุมภาเนี่ยเป็นวันที่ โอนให้ชาวนาจำนวนหลายครัวเรือนมาก ถ้าใครไม่ได้28กุมภาก็ เริ่มได้ในเดือนมีนาต่อไป นะก็กุมภากับมีนาส่วนใหญ่จะได้ เยอะมาก ก็อาจจะมีบางส่วนที่ได้ในเดือนเมษาเพราะ กรณีข้อมูลขึ้นทะเบียนถูกส่งมาช้าธนาคารธกส.ก็จะโอนให้ช้า เขาวางแผนการโอนไว้ตั้งแต่25กุมภา ถึง30เมษาแต่จะได้มากสุดในช่วง ปลายเดือนกุมภาก็คือวันนี้เป็นต้นไป25กุมภานะ25 26 27 28จะได้เยอะมากนะครับใครไม่ได้ในช่วงนี้ก็ไปได้ในเดือนมีนาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ทำความเข้าใจกับ การได้รับการโอนเงินแก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ